ว่าก่อนแสดงและแจ้งอาการ และพี่น้องเออนี่กล่าวเป็นนิทานนะ ก็กราบเรียนปราดทุกผู้และท่านที่ดูกวังเป็นหมดบาทผมปลาดพลัง มาทานยาได้ย่อยไป แม้แต่คนที่ว่าสีขาวเนื้อก็ยอมก้าวปลา แม่กดชีวาสีดาวก็ยอมก้าวปลาดบันทิตปลาดก็ยอมพลัง นุ่นไปบางจาไหน สุนทรภูครูกราวีและเมธีไทยทานยังยอมว่าติดกับ ไม่อัดกรอน โบราณกล่าวเราไว้ก็ให้จำจิตสิ่งที่พลาดผิดไกลกับครู ว่าผู้แก่ครั้งซ้อน ผมเกิดเป็นลูกชาวนาและปัญญาก็อ่อนบาดบทกลอนว่าตกต่ำยังไม่สู้จะจำนาง เมื่อขาดลักพระราชยาและว่าจะต้อยต้องทำต้อยว่าเต็มโซ่ นุ่นและเรื่องโวหาร เปรียบเหมือนเป็ดกันต่างก็อีก็หาเลยลานหรือเปรียบปานขี้จางพลาย ลายตักเต้น การแสดงนั่งระวังให้ดีแต่งานมันทำเลยคลีปาก การแสดงนั่งระวังให้ดีงานมันทำเลยคลีปากให้จอบใจจนส่วนมาก รู้สึกว่าลำบากเส้น บางคนบนบางคนว่าก็นึกหน้าแกนเราจะไม่ให้แม่ลงกรงใน ใจบุคคล เมื่อพระอาทิตย์ร้อนแรงหน้าตาลชวนกันดาแจงแดดยามคนตกเปรตว่าหนาวแรง ชวนกันดาแจงคน เราจะไม่ให้แม่ลงกรงในลาใจบุคคลพระทศพลแสนดี ก็ยังมีคนจัง ยิ่งตัวผมลาวลูกยาวนารู้สึกว่าอนาถนักใครจะรักนิยมยิน มากับผมประตินนั่ง ลูกก็หักรับก็ขาดและอนาถจังสันแสดงนั่งก็ไม่กล้าบือ เรื่องลือนาม เพราะยังขาดลักประรัชญาและนาวสู้สิ่งที่ไม่รู้กาตองเพียน ว่าข้าวไปเรียนกาสอบตาม เมื่อก่อนติดขัดเส้นวิบัติบทก็ไม่ห้ามใครจะปราณามกับติน ว่าตึงผมก็ยินดีจะตำนี้พอดบทเลย ว่านุ่นเลยไปต่าง อย่าตำหนิบทว่าบทใดก็ในทางทุกเหมือนจะช่วยปลูกแล้วขึ้นแนม อารามสี เป็นบทเรียนแล้วเพียนก็ว่าผมจะก็ และก็ไม่ตรีเอื้อนอารีให้กับที ไอ้ที่เสียววายาวในที่เรา ว่าในที่เราแล้วเอื้อนอารีให้กับที ว่าสมเด็จราชามัง เมื่อมองเห็นทหารวังมันเข้ามาเคารพ ว่าสมเด็จราชามัง เมื่อมองเห็นทหารวังแล้วเข้ามาเคารพ ไม่ตอนที่นอบนอบท่านมีความ แล้วสักถามมา เรื่องอะไรนายทหารไม่จงไรอามานะท่านนะ กราบเรียนหวานแล้วดวงจันทร์มันทำไร อ๋อ ดวงจันทร์ไหนนายทหาร ดวงจันทร์ซึ่งเกิดจากท้องบุษบัน ลูกของพ่อกลีวัน เออไม่เคยปรากฏนี่ว่า แต่ก่อนนะครับ ก็ได้ขวากไว้วัดฤาษี เดี๋ยวนี้มันก็โตขึ้นมาไปชนมายุได้เจ็ดขวบ ก็ได้เดินทางเข้ามาโดยทหารสองคน พยาบาทคาดหมาย ก็ได้ฆ่าจันทิมาตายเลยพระเจ้าค่ะอ๋อ วันลูกของอีบุตรบันอีโสเพณีที่มาจากต่างประเทศนั่นเหรอ ถ้าหากพูดถึงความจริงบุตรบันนี่เป็นศิษย์วัดพระเจ้าค่ะ ไม่ใช่โสเพณีเป็นผู้หญิงที่ เลิศแล้วในโลก น่าจะบูชาน่าจะเคารพอืม แม่ของมันตายไปแล้ว แล้วมันก็พยายามก็มาแก้แค้นพระเจ้าค่ะ เออสำคัญเลยนะอีดวงจันทร์คนนี้ แล้วทำไมนายทหารจึงไม่จับตัวมันเอาไว้ ข้าพระพุทธเจ้าไปจับแล้ว แต่ราชินีของพระองค์กีดกันเอาไว้อืม ระหว่างนี้ราชินีคบพานแล้วหรอเนี่ย เขาหาว่าเป็น หลานของเขาคนหนึ่ง มันจำเป็นเลยเจ้าค่ะข้าพระพุทธเจ้าไปจับ เขาก็ได้กล่าวว่า ว่าข้าพระพุทธเจ้านี้จะทำงานราชการต่อไปหรือจะต้องการออก เขาบอกว่าถ้าต้องการออกแล้วก็เขาให้จับดวงจันทร์ไป ราชินีมันจะมีสิทธิ์ยังไง ท่านจึงไม่กล้าจับไม่กล้าจับพระเจ้าค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็นำเราไปเราจะไปจับเองในดวงจันทร์ อ่าถ้าอย่างนั้นก็เชิญพระองค์นะพระเจ้าค่ะ ไว้ราชานั่งเมื่อได้ควังแล้วแค้นใจนะ นักหน้านักที่มันมาทำ ว่านั่นแหละนะยำไล่ เราเป็นสมเด็จ แล้วเจ้ากว่ากูมาวังพลาย มันมาทำลาย อิทธิพลหรือยังไง จะไปดูให้มันรู้แล้วตามประสา จับอีดวงจันมาไม่ราชินีจะว่าแบบไหน นายทหารนำหน้าพระเด็จกาเคยเลยไปสู่ปรางในราชินี เอาละนายทหารเราจะไปจับมันเดี๋ยวนี้ ไว้เอาแต่จริงแล้วดวงจันทร์นี้ย ตรงกัน ยกเด็กยิ่งแล้วดวงจันทร์วันนี้ตรงกันสดสดสลดแล้วนักน่วง และเมือง ไม่สวงตี ได้ทราบข่าวว่าพระเจ้าปูแล้วเราคิดดูมันไม่ดีนะเมืองนะ แต่วันนี้ก็ปราบตาหน้า หวังจะพาดวงจันทร์ เมืองข้า ได้รับข่าวว่าพระเจ้าปู่ก็จะไปจับอีก
ถ้าปนันขอเย้ยลาวเราอีกจันนึ ไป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 ที่ยามึงลาว
ไปทำไมล่ะ
ให้ยามึงช่วยเลย
พระเจ้าปู่น่ะเขามีอำนาจกว่าย่าใช่ไหม
ทำไมผือและซึ่งมีอำนาจกว่ายามึงกับมึงให้เชื่อเน่แต่ว่าธรรมดาหน้าอย่างนี้ดวงจันทร์เออพัวเมียพี่แล้วมึงเชื่อกูตะ แม่ กูเคยพบและเรื่องพนันนั้นมาได้จันขอเย้ยลาว
เมืองเบยำแล้วนำมานี่ก็มามิงควันป่าดวงจันทร์เนื้อตอง ถึงห้องสีแล้วผมโสดเข้าไปก่อน ว่า ราชิ แล้วผมโสดเข้าไปกอดราชินี ในตอนนี้อย่าช่วยไว้ หนูจะไม่ลืมคุณ คุณย่าขา พระเจ้าปู่จะมาจับหนูอีกค่ะ โธ่ ย่าก็ไม่รู้จะคิดยังไงกันนี่นะลูกนะเพราะย่านะ เป็นผู้ที่อยู่แต่อำนาจของพระเจ้าปู่ปู่ก็มีอำนาจเหนือกว่าย่าย่าก็ไม่รู้จะพูดยังไง ย่าขา ถ้าหากว่าย่าไม่ช่วยเหลือ ดวงจันทร์จะอาศัยใครไม่รู้ เมือง ย่าก็ไม่รับรอง
ว่าด้านเอาจริงเอาจังกะไตจันไม่ปลื้อนี่ โครมให้ได้ทีตะ
ย่าขา หลานเห็นแต่ย่าคนเดียวเท่านี้ ถ้าหากว่าย่าไม่ช่วยเหลือ ดวงจันทร์ก็จะเห็นใคร
อย่าร้องเลยลูกมันเรื่องเล็กนิดเดียวเท่านี้อ่ะอยู่หน้าที่ของย่าก็แล้วกัน ว่าไม่ปลื้อนี่จัน นี่นี่กลัวไปเย้ยได้พลางแล้วเลยนี่ ตายเลย ตั้งใจร้านลาวน้อยเล่นเราคนนั้นเล่นลบไม่เร็วหรอก ก็ไม่เอาหน้าขามันนี่
ว่าสักประเดียวพระราชานี่ถึงมาปราสาท รองตาวาดราชินีนี่อย่างไร เราเป็นเจ้าเลยอยู่ว่าไม่กลัวใครอยากเอาไว้พระวัง หรือไปทางธานี มักหนานี่นะรัตมณี รัตมณีนี่นะ คบพานก็มาไว้หรือยังไง ฉันไม่ได้คบพาน ฉันคบหลานค่ะ หลานของแกก็จริงอยู่ แต่ว่าเป็นพาน จะเป็นพานยังไงก็สุดแล้วแต่พระองค์วินิจฉัย เหตุที่เขาทำลงไปนั้นก็เนื่องจากเจ็บใจ ไอ้คิดดูสิ เอาควายไปเผาบ้านเผาแม่เขาทั้งเป็น พ่อเขาอำนาจที่รักแม่เขาจึงเป็นบ้าเข้าป่าไป ก็เนื่องจากพระองค์คนเดียวเป็นผู้ที่ออก คำสั่งให้จันทิมามันมีอำนาจกระทำถึงอย่างนี้ นี่เขาไม่มีใครช่วยเหลือใครจะออกอำนาจให้ทำก็ทำโดยอำนาจใจของเขา ในความเจ็บแค้น นี่พระองค์จะมาจับเองเหรอนี้ ก็จำเป็นจะจับไปลงโทษ แล้วพระองค์ลองคิดที่หลานคนเดียวเท่านี้แม่ก็ก็ตายแล้วพ่อก็เป็นบ้าไปแล้วไม่สงสารก็เหรอนี้ สงสารไม่ได้ถึงหากว่าหลานเมื่อทำความผิดก็ต้องลงโทษ
เจ้าเมืองนี้มันปิดกับกำนันบ้านเราล่ะจ้ากำนันบ้านเรากับลูกหลานเจนไม้แล้วแกร้อยไม่หันตะพานเพื่อชาวบ้านพี่อะ นี่เอาตั้งฟรี โอ้ไม่ไหวเหมือนกันเว้ยเจ้าเมืองวันนี้เว้ย
นี่ขอให้ รัฐมณีลองคิดก่อนนะ นี่ถ้าหากว่ารู้ถึงหัวเมืองเหนือ ก็จะไม่เสียใจเลยลองคิดสิ บอกว่าเอาลูกของเขามาแต่งงานกับลูกเราแต่ตกลงเอาไม่หลานหลกฆ่าซะอย่างนี้ โอ้ พระองค์เขาจะรู้ไปจากใครพระองค์วิทยุด่วนไปด้วยก่อนที่ วิทยุด่วนยังไงอ่ะ บอกว่าจันที่มาค่ายเจ็บตายไปแล้วก็หมดเรื่องกันไป ความลับมันไม่มีในโลก สิ่งอะไรไม่รู้คนนางธรณีอกแตกเข้าใจไหมล่ะ นี่ถ้าหากว่ารู้ถึงหัวเมืองเหนือวันไหน ในเมื่อเราไม่กลงต่อกับเขาเขาก็ต้องยกทหารมาโจมตีไปเห็นกับหลานคนเดียวไอ้ประชาชนส่วนมากนี่ไม่ได้คิดหรอ ถ้าอย่างนั้นก็สุดแล้วแต่พระองค์จะลงโทษ หม่อมฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไง ลูกถือไปตามยถากรรมลูกนะ ก็จะเอาไปขังคุกให้เขาขังไปสิเถอะ
เมืองขา ที่นี้นะติดคุก รำแต่มือเลยเมื่อกูก็ติดเมื่อนกันกับมึง ก็ถูกแล้วก็เพราะมึงอะไรย้อนกู รู้ว่ากูย้อนแล้วมึงทำไง ขันมึงกินย้อนกูทุกที่ครับพวกพี่ได้ไอ้จัน เหตุที่ได้มาเกิดกับโผโป้มึงเลยเป็นตอนนี้แต่โป้มึงพูดไม่รู้ว่าอะไรกันแต่โป้มึงคนนี้นะมัดเรื่องนี้ ก็พูดเออน้ำเจ้า ก็พูดได้กว้างยังไม่รู้กว้างเลยเดี๋ยวว่าทำไร โอ้ยเอาแต่จันแต่โป้งที่ดีว่า แต่นี่พอโป้มึงตายคนหนึ่งเร็วต่อไปหน้าไม้นี่คนที่ย่อยว่าเราในเมืองนี้เราย่อยว่าเพื่อนเพียเอาแต่จันเอาตา ตัดควยกันตอนลุ่มนี่กลัวพี่ไรอ่ะ เออแต่อย่างนั้นก็ถูกเหมือนกันอืมเอาแต่จันเอาแต่กูย่อลาวหลอน เอาแต่แท้งตา ยาขา ทำไมลูก พระเจ้าปู่ไม่ได้คิดกับหลาน ถึงหลานก็จะคิดอะไรกับพระเจ้าปู่ แทงปู่ในเดี๋ยวนี้อย่าไว้เลย ไม่ได้ลูกอ่ะอย่าไปทำก็สิ เขาไม่คิดกับหลานและหลานจะคิดอะไรกับปู่ สาเหตุเกิดจากปู่คนเดียวแต่ปู่ไม่ออกคำสั่งและจำที่มาไม่มีหน้าที่ไปเผาแม่จนตาย จะไว้ทำไมเราปู่นั่นไงอย่าไม่ได้ตรงกันนะ วางสิคะวางสิ แต่ปู่อย่าไว้เลยเอาแล้วขันฟันเลยครับโว้ยฟันเลยครับ วางสิวางกันสิ อย่าลูกเอ้ยไปไปไปพวกเราไป ยุ่งใหญ่โตแล้ว อย่าวางกันสิอย่าไปลูกเอ๋ยไปเจ้าปู่วิ่งแล้วซึ่งวิ่งก็มันไปหาเรื่องอื่นมาแล้วอะไรจำเลย กันไม่ตายไม่แม่เรื่องนี่มันเชื่อกูตา อย่าไปควังคนอื่นควังกูนี่จำพากันมาแต่วัดฤาษีนู่นอย่าขาวางหนูพระ จะไม่ไหวเลยพระเจ้าปู่อย่าลูกนะไม่ได้เห็นกับย่าพระ ตามแต่ละ ปู่คนนี้ไม่ดี ข้าจะได้หาปู่อื่นดีกว่า ไม่เอาปู่ที่ดีดี บอกบอกบอกกันด้วยนะไม่เอาเรื่องแล้วไม่เอาเรื่องแล้ว พระเจ้าปู่ไม่เอาเรื่องแล้วลูกอย่าไปทำก็นะก็ยกเรื่องให้เลยก็บอกว่าไม่เอาเรื่องแล้วดวงจันทร์ ถ้าหากว่าไม่เอาเรื่องก็พระเจ้าปู่จะได้มีชีวิตอยู่แต่ยังคิดเอาเรื่องดวงจันทร์ดวงจันทร์ข้าจะไม่อยากไว้เลย นี้ก็ไม่มีแล้วแล้วก็ไม่เอาเรื่องแล้วอยู่เย็นๆไปแต่นะดวงจันทร์ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มาจันไปใช่ในลาดลามา ใหญ่โตกันจริงๆ ทีนี้จะได้รอดเลยจันเออไม่เคยกว้างเลย ไอ้กูก็ได้ขึ้นจากกูล้นสักทีไอ้เดียน อากันก็ยัยลอดลอดปะนั้น แม่เดียวคลานอยู่ตามกูน้นเป็นครึ่งครึ่งเดือน ก็เดี๋ยวยัยกาทอนอยู่ กันยัยลอดลูก็ได้ขึ้นเดินมั้ง เหยียดพอไม่เดียวเกรงแอบอยู่ตามหัวโตก็รู้ก็เรียกน้ำชาให้ตะแก้ว แล้วดวงจันทร์รามไว้แล้วพี่น้องอยู่สบายใจนักว่าปูกะลักยากะลัก ตอนบุญนักอยู่อาศัย ตั้งดวงจันทร์แล้วนู่นายสบายใจอยู่ที่ในศรีรัตนาพระนคร ว่านนและพระนครอยู่ที่ในศรีรัตนา เอ้ยนาย ว่าก็ย้อนกล่าวแล้วที่ตาเวดาบท ว่าเจก็ย้อนกล่าวแล้วที่ตาเวดาบท ได้ตื้อปลดกิจพรหมจรรย์ แล้วคนสำคัญไว้สิ บิณฑบาตกวาดวัดปลงอาบัติทุกราตรีเพื่อมู่เนียวแบบธรรม นั่นเยืองยางแม่สัมมา พอตอนเช้าข้าวปลาแล้วแกบ้าลูกไม้ ไปเจอเจ้าเดินร้องไห้ นี่มาใกล้พระเนินฟ้า พ ตามดูรู้แจ้งว่าจากเมืองแรงสิ้นลาบอกบิดามารดา แปลว่าตาเข้าใจ อ่านี่ลูก เจ้ามานิ เจ้าก็ได้เดินร้องไห้มาตั้งแต่เล็กๆและเมื่อพอพบจวนเจ้าเจ้าก็ได้เล่าให้พ่อฟังว่าพี่สาวของเจ้าซึ่งมีนามว่าสุนันทา การนี้สำหรับพ่อของเจ้ากรีประทุมหรือแม่เจ้ายุมาลินนั้น เหตุที่เจ้าได้จากบ้านจากเมืองมาก็เนื่องจาก พ่อของเจ้าลงเสน่ห์เมียน้อย เมื่อลงเสน่ห์เมียน้อยแล้วก็ปล่อยให้เมียน้อยมีอำนาจซึ่งกับวางวางยาพิษ แม่ของเจ้าเปื่อยพังไปทั่วสารพางกาย การนี้ตามปรากฏว่าเมื่อเจ้ายังเป็นนักเรียนไปขึ้นโรงเรียนอยู่นั้น การนี้ตกลงว่าลูกแม่เลี้ยงของเจ้าถึงโตกว่าเจ้า เมื่อเจ้าหารายได้ซื้อขนมไปเลี้ยงแม่ อ่าก็มันได้มาแย่งชิงกันทุกวันทุกวัน แต่ว่านั้นแหละลูกเรียกว่ากรรมมันสนองกรรม เมื่อตอนที่ อ่าเจ้ากลับจากโรงเรียนก็มีนักสนมสาวชายแม่เลี้ยงของเจ้านั่นแหละเอาขนมใส่ยาพิษมาให้ ถือว่าเจ้าได้ไรมาแล้วก็ต้องพาไปให้แม่เจ้ารับประทานเสมอ คราวนี้ตกลงเมื่อ นักสนมคนนั้นเอามาให้เจ้าเจ้าก็รู้สึกดีใจและก็พามาให้แม่ของเจ้า คราวนี้ได้รู้ถึงไอ้นาลงถึงเป็นลูก อ่าแม่เลี้ยงของเจ้า ต้องการว่าจะทำร้ายไม่ให้แม่เจ้ากินเพื่อจะให้มันตายเสียในเร็วๆก็เลยมากินขนมนั้นและลูกเอาไปกินเองเสียก็ตกลงเสียชีวิตนี้แล้วก็เรียกว่ากรรมสนองกรรมทุกขเตทุกขตัปปานัง ให้ทุกแก่ฐานฐานให้ทุกแก่ตน